สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับแนนเองค่ะวันนี้แนนมีเกร็ดสาระความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะในการดูแลคนไข้ผู้สูงอายุบางครั้งทุกท่านอาจประสบปัญหาในเรื่องของคนไข้มีอาการเหนื่อยหอบจะต้องทำยังไงคุณหมอก็อาจจะมีในเรื่องของการให้ออกซิเจนใช่ไหมคะออกซิเจนที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนที่โรงพยาบาลซึ่งเราจะต้องมาประกอบเองค่ะก็จะมีอุปกรณ์ในหลายๆชิ้นหลายๆส่วนที่แปลกๆตาไปนะคะวันนี้แนนก็เลยจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ออกซิเจนกันหลักๆค่ะที่บ้านเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ในการให้ออกซิเจนอยู่สองแบบด้วยกันนะคะแบบแรกถ้าทุกคนเคยเห็นก็คือจะเป็นถังเขียวๆแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าออกซิเจนถังค่ะมันจะคือการอัดก๊าซอัดออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในตัวถังก็ขึ้นอยู่กับขนาดเลยค่ะถังเล็กก็ปริมาณน้อยหน่อยถังใหญ่ก็ปริมาณเยอะแต่ข้อเสียถ้าเป็นถังใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงต่อในเรื่องของการถ้าถังล้มแล้วระเบิดก็เกิดอันตรายได้ในปัจจุบันนี้หลายๆบ้านก็อาจจะมาเลือกใช้อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบบออกซิเจนสกัดก็คือเป็นเครื่องนะคะที่ผลิตออกซิเจนออกมาแบบนี้ไม่ค่อยอันตรายค่ะแล้วก็เราไม่ต้องเติมก็คือซื้อมาเสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะคะก็จะดูแค่ในเรื่องของการเปลี่ยนไส้กรองการเปลี่ยนกระบอกน้ำดูแลระบบเครื่องเท่านั้นเองค่ะ งั้นเราไปดูแบบแรกกันก่อนนะคะแบบที่ทุกคนจะพบได้บ่อยเลยก็คือซื้อมาเป็นแบบถังแบบนี้นะคะแต่การที่ให้ซื้อมาแบบถังนี้มันไม่สามารถใช้ได้เลยนะคะทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะอย่างแรกเลยคือหัวเกนะคะสำหรับต่อเข้ากับออกซิเจนนะคะในตัวหัวเกก็จะมีปุ่มต่างๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอ่ะสองก็คือกระบอกทำความชื้นนะคะเพราะว่าเวลาเราให้ออกซิเจนเนี่ยค่ะเราไม่สามารถให้ออกซิเจนไปโดยตรงได้จะต้องมีการผ่านน้ำก่อนนะน้ำที่ใช้นะคะอย่างที่สามนะคะน้ำที่ใช้ก็คือเป็นน้ำสะอาดนะคะ sterile water หาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือถ้าไม่มีจริงๆก็แนะนำเป็นน้ำที่เราซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ที่อยู่ตามร้านค้านะคะขวดละหกบาทอะไรก็จะขอเป็นน้ำสะอาดไม่เอาน้ำประปาไม่ใช้แบบใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดตะกันได้นะคะแล้วก็มีตัวประแจนิดนึงเพื่อสำหรับการล็อกให้ตัวหัวเกกับถังเข้าด้วยกันนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบหัวเกกันนะคะอย่างอื่นเลยค่ะนำหัวเกนะคะตัวแท่งเข้าไปต่อในท่อนะคะอ่าลักษณะแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราดูกัน หมุนให้เข้ากับ อ่าให้ตัวก้านนะคะเสียบให้ตรงกับตัวรูท่อแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปหมุนให้แน่น หลังจากนั้นใช้ประแจล็อกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ตัวน็อตมันแน่นพอนะคะลมจะได้ไม่ออกออกซิเจนจะได้ไม่ออกอึ๊บ นำกระบอกทำความชื้นนะคะเปิดและเติมน้ำออกซิเจนลงไปน้ำสะอาดลงไป การเติมน้ำนะคะให้สังเกตด้วยว่าที่กระบอกทำความชื้นจะมีขีดบอกนะคะระดับน้ำที่ต้องจะเติมก็คือให้เติมไม่เกินขีดด้านบนนะคะเขาจะเขียนว่า upper level ไม่ควรเกินนี้เพราะว่าถ้าเกินนี้จะทำให้น้ำเข้าไปในสายออกซิเจนได้นะคะ อ่าแล้วนำตัวกระบอกทำความชื้นต่อเข้ากับหัวเกค่ะ เท่านี้เองค่ะก็เป็นการประกอบหัวเกเข้ากับถังออกซิเจน ค่ะเมื่อเราประกอบตัวหัวเกจเข้ากับถังออกซิเจนแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นวิธีการเปิดให้ออกซิเจนสำหรับคนไข้ที่บ้านเรานะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะเราจะต้องเปิดตัวถังก่อนนะคะเพื่อเปิดให้ตัว ออกซิเจนที่อยู่ในถังเนี่ยขึ้นมาได้แล้วค่อยมาปรับตามความเข้มข้นที่คุณหมอสั่งไม่ว่าจะเป็นสามลิตรห้าลิตรหรือไงก็ตามนะคะค่ะวิธีการเปิดตัวถังนะคะให้เปิดตรงที่แกนถังเลยจะมีปุ่มหมุนเปิดนะคะให้ดูตามลูกศรค่ะง่ายๆว่าลูกศรหมุนไปทางไหนส่วนมากจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะเราก็หมุนเปิดให้สุดเลยเปิดจนสุดเลยนะคะ อ่ะ เมื่อเปิดหมุนแล้วจะสังเกตได้ว่าให้ดูที่มาตรวัดระดับออกซิเจนที่ตัวถังนะคะว่าออกซิเจนเรามีหรือเปล่าถ้าเราก็เช็คได้เลยค่ะอย่างอันนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพัน แสดงว่าถังนี้มีออกซิเจนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรก็สามารถใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะแต่ถ้ามาตรวัดเมื่อเปิดแล้วมาตรวัดเราเนี่ยเข็มมาอยู่ที่ศูนย์อันนี้แสดงว่าออกซิเจนหมดถังนี้ไม่มีออกซิเจนนะคะอ่า หลังจากนั้นเราก็นำสายออกซิเจนต่อเข้ากับตัวปล่อยกับช่องรูเปิดออกซิเจนได้เลยนะคะ นำตัวจุกนะเสียบเข้าตรงช่องทางออกของออกซิเจนนะคะเมื่อต่อเสร็จแล้วก็มาปรับระดับนะคะที่ตัวแกนหมุนปรับระดับความเข้มข้นนะคะอย่างเช่นคุณหมอสั่งให้ว่าเราจะต้องให้ออกซิเจนอยู่ที่สามลิตรต่อนาทีก็หมุนขึ้นไปเลยค่ะ เมื่อหมุนเสร็จแล้วให้สังเกตที่ตัวลูกบอลนะคะให้ตรงกับขีดตัวเลขที่เราต้องการอ่าอย่างวันนี้คุณหมอสั่งที่สามลิตรเราก็ขึ้นไว้ที่สามลิตรอ่าให้ดูตัวที่ลูกบอลนะคะหลังจากนั้นออกซิเจนก็จะออกมาเช็คอีกครั้งว่าออกซิเจนออกที่ปลายรูจมูกหรือเปล่านะคะปลายสายหรือเปล่าแล้วก็นำไปใส่ให้คนไข้ได้เลยค่ะ ค่ะการให้ออกซิเจนแบบถังนะคะอย่าลืมนะคะออกซิเจนแบบนี้มีการหมดได้นะคะก็คือตามปริมาณของถังเลยดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ออกซิเจนหมดถังทุกท่านจะต้องเปลี่ยนพี่ๆทุกคนจะต้องเปลี่ยนแต่ก่อนเปลี่ยนอย่าลืมนะคะให้ทุกคนปิดที่หัวเกถังก่อนก่อนการที่เราจะถอดหัวเกอันใหม่อันใหม่ออกนะคะปิดถังออกซิเจนอันใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้ลมที่ค้างหรือออกซิเจนที่ค้างเนี่ยมันระเบิดออกมาซึ่งเป็นอันตรายนะคะ ค่ะ อีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ ซึ่งแนนก็อยากจะแนะนำให้ทุกบ้านใช้แบบนี้มากกว่า เพราะว่าอันแบบถังที่เราดูกันเมื่อกี้นี้ก็จะมีการทำให้เกิดอันตรายได้ง่าย ถ้าเกิดเราเคลื่อนย้ายไม่เป็นนะคะ ถังออกซิเจนล้มก็เกิดอันตรายได้ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาสาธิตอีกแบบหนึ่งก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนที่อาจจะเจอได้บ่อยมากกว่านะคะเครื่องผลิตออกซิเจนจริงๆมีหลายยี่ห้อมากมายเลยค่ะ จะมีตั้งแต่เครื่องเล็กเครื่องใหญ่ ห้า ลิตร สิบ ลิตร ก็เลือกใช้ตามประเภทของคนไข้ ซึ่งเดี๋ยวไปติดตามกันคลิปหน้าได้นะคะ วันนี้แนนจะมาสาธิตการประกอบก่อนแล้วกันว่าเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยมีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมต้องใช้ในการใช้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเครื่องผลิตเจ้าเครื่องผลิตออกซิเจนอันนี้นะคะจากตัวเครื่องที่เขาให้มาเนี่ยแน่นอนมันจะมีตัวกระบอกทำความชื้นอยู่แล้ว ก็คือแล้วแต่แต่ละยี่ห้อแล้วแต่รุ่นเลยมีสีเหลืองสีขาวสีเทาอันนี้ก็สีอะไรก็ได้ค่ะนะคะ เป็นตัวทำความชื้นนะคะหนึ่งอันนะคะ ตัวน้ำสะอาดเหมือนเดิมเลยค่ะ Sterile Water นะคะ ใช้ในการทำความชื้นให้กับคนไข้นะคะ แค่นี้เองค่ะ สองชิ้นที่เราต้องใช้นะ อย่างแรกเลยเราก็มาดูในเรื่องของการประกอบค่ะนะคะนำกระบอกทำความชื้นเปิดเติมน้ำเหมือนเดิมค่ะ เติมน้ำตามขีดเหมือนเดิมนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรเกินขีดที่เขากำหนดนะคะ จากนั้นปิดฝาแล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องได้เลย อ่าเมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วก็นำเครื่องไปเสียบปลั๊กนะคะ สวิตช์เปิดเครื่องแต่ละรุ่นอาจจะอยู่คนละตำแหน่งนะคะ แต่หลักๆจะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดอันใหญ่หนึ่งอันก่อนเลย ซึ่งบางทีจะอยู่ด้านข้างเครื่องหรือด้านหลังเครื่องอย่างเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ตัวสวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องนะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปเสียบปลั๊กก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่องนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทุกคนเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ จะเอาไปให้คนไข้วิธีการให้คนไข้ก็คืออย่างแรกเลยต้องเสียบปลั๊กเพราะเจ้าเครื่องนี้ทำงานด้วยไฟฟ้านะคะ อ่ะเมื่อเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเปิดสวิตช์ที่เครื่องนะคะอ่ะก็แล้วแต่ละแต่ละรุ่นนะ อยู่ด้านหลังบ้าง อยู่ด้านข้างบ้างนะคะ ก็กดเปิดได้เลย อ่ะ หลังจากนั้นจะมีเสียงตี๊ดมีสัญลักษณ์ไฟขึ้น ซึ่งแต่ละแล้วแต่ละรุ่นอ่ะ ปุ่มจะมีปุ่มปรับระดับความเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับเจ้าตัวถังสีเขียวเลยนะคะ ก็แล้วแต่รุ่นที่ที่บ้านมีนะคะลักษณะปุ่มก็จะเป็นมีสัญลักษณ์บอก มีตัวเลขบอกว่าคุณจะให้กี่ลิตรนะ ก็เปิดได้ก็เปิดปรับระดับตรงนี้นะคะอ่ะอย่างวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ออกซิเจนทางจมูกนะคะ ก็เมื่อเปิดเครื่องเสร็จแล้วนำจุกสายออกซิเจนต่อเข้ากับช่องทางออกของออกซิเจนที่กระบอกความชื้นได้เลยนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราปรับระดับความเข้มข้นที่เราต้องการเหมือนกันค่ะสังเกตที่ลูกบอลนะคะแล้วก็เลือกว่าเราจะให้ที่กี่ลิตรอ่าวันนี้แนนให้อยู่ที่สามลิตร อ่า หลังจากนั้นเมื่อเปิดเสร็จแล้วสังเกตด้วยว่ามีลมหรือออกซิเจนออกที่ปลายสายของเราหรือเปล่านะคะใช้มืออังๆดูนะว่ามีลมออกหรือเปล่าเราก็นำไปให้คนไข้ได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นการสาธิตในเรื่องของการประกอบเครื่องผลิตออกซิเจนแล้วนะคะแต่ว่าเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยค่ะโอเคมันอาจจะใช้ได้เรื่อยๆไม่ได้มีวันหมดเหมือนแบบถังเขียวนะคะเพราะว่าแบบถังเขียวถ้าหมดคุณพี่ๆทุกคนต้องเปลี่ยนนะคะแต่ว่าเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็มีจำนวนชั่วโมงของแต่ละรุ่นที่จะต้องดูแลด้วยนะคะอย่างบางรุ่นใช้ได้ สองหมื่น ชั่วโมงบางรุ่นใช้ได้ สามหมื่น ชั่วโมงสิ่งที่จะต้องอดูแลก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแผ่นกรองไส้กรองของเครื่องด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อครบอายุการใช้งานแล้วเนี่ยมันจะทำให้พวกฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอุดตันเครื่องก็จะเกิดการพังได้นะคะรวมถึงนะคะอย่าลืมน้ำในกระบอกทำความชื้นนะคะจะต้องเติมให้ถึงเกณฑ์ของมันอย่างน้อยครึ่งนึงไม่ควรปล่อยให้แห้งนะคะเพราะว่าการให้ออกซิเจนเราเนี่ยเราจะไม่ให้อากาศแห้งๆนะคะ ก็เดี๋ยวแนนจะไปบอกให้ดูว่าเราจะเปลี่ยนไส้กรองกันตรงไหนนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเช็คนะคะหรือควรเปลี่ยนทุกหกเดือนถ้าบางครั้งเครื่องมีเสียงเตือนก็อย่าลืมดึงออกมาเราก็ดูถ้าอย่างอันนี้อ่ะอันนี้คือไส้กรองดำละทุกคนต้องเปลี่ยนเพราะจริงๆไส้กรองควรจะเป็นสีขาวนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็คงสามารถประกอบอุปกรณ์ในการให้ออกซิเจนได้แล้วนะคะทั้งสองชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบถังหรือแบบเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะแต่การให้ออกซิเจนของเรานั้นก็มีหลายรูปแบบมีหลายชนิดใช่ไหมคะถ้าทุกคนสงสัยยังไงเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้แนนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ